สวัสดีครับเชฟโต้นะครับ วันนี้ผมจะมาทำเมนูพาสต้าง่ายๆ โดยใช้เนื้อสไลด์จาก Company B นะครับ สามารถทำเองที่บ้านได้ แล้วก็เนื้อสไลด์เนี่ยสามารถซื้อจากเดอะมอลล์ได้ทุกสาขานะครับผม ก็จะมีเนื้อสไลด์แน่นอนนะครับผม มีหอมใหญ่ มีกระเทียม มีพริกแห้ง มีพาร์เมซานชีส แล้วก็มีเส้นพาสต้านะครับเอ่อเส้นพาสต้าเนี่ยสามารถเลือกตามใจชอบได้เลย ว่าจะเป็นเส้นสปาเกตตี้หรือเป็นเฟตตูชินี่แล้วแต่ชอบเลยครับผม แล้วก็มีพวกผักแต่งเป็นพาสเล่ไว้แต่งจานครับผมก่อนอื่นเราก็มาหมักเนื้อนะครับผมใช้เกลือนะครับพริกไทยคลุกให้เข้ากัน แล้วก็เอาไปทอดครับ ที่ร้านก็ใช้เตา deep fry แต่ว่าถ้าทำที่บ้านก็ใช้เป็นกระทะก็ได้นะครับ ระหว่างรอเนื้อให้กรอบเราก็มาเตรียม ทำกันนะครับผมน้ำมันนะครับ เราจะผัดหอมใหญ่ก่อนนะครับ ผัดให้สุกพอพอมีสีครับผมพอมันบราวน์นิดนึงก็ใส่กระเทียมกับพริกแห้งตามลงไปนะครับ สังเกตพอให้กระเทียมมันเริ่มสุกครับ ตามด้วยเส้นพาสต้านะครับ เวลาผัดพาสต้าครับจะมีหลายแบบจะมีผัดกับน้ำมัน หรือว่าผัดกับเอ่อเป็นซอสมะเขือเทศอะไรเงี้ยครับผมผมว่าเส้นสปาเกตตี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับผัดกับน้ำมันมะกอกมากกว่าอะไรพวกนี้ครับ ตามด้วยเนื้อครับ เราตั้งใจให้มันกรอบครับผมคือเวลาทานเข้าไปได้มี texture นิดนึงครับผม แล้วก็เราก็มาปรุงรสครับผม พริกไทย อโรมาครับ sea salt นิดหน่อยครับ แค่นี้ครับง่ายๆ แล้วก็เอาขึ้นจานเลยครับ นั้นเราก็โรยด้วยพาร์เมซานชีสครับ ทานคู่กับขนมปังกระเทียมก็ใช้พาสเล่ครับผม เสร็จแล้วครับเมนูง่ายๆ ชื่อนี้ชื่อเมนูว่าพาสต้าเนื้อทอดครับผมลองให้พี่โตชิมดูนะครับ
เห็นยังท่านผู้ชม เห็นยังครับ ผมกินก่อนแล้วกัน จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง อืมอร่อยมาก พอเป็นเนื้อสไลด์มันทำง่าย ง่ายใช่ป่ะ
ใช่ครับ มันเร็วขึ้นมากเลย
แกะมาแล้วก็โยนลงมาเลย
ใช่ครับผม
เนื้อสไลด์เนี่ยถ้าใครทำที่บ้านเนี่ย มันก็ของคุณภาพมีประโยชน์ไม่ใช่กินแต่เส้น แล้วนี่ก็เป็นเส้นอะไรสปาเกตตี้เส้นมันก็
เอ่อสปาเกตตี้ครับผม
น่าจะดีกว่ามาม่านะ ไม่ได้ใส่สารผงชูรสอะไรไม่มี
ใช่ครับ
นี่ผมกินเนื้อนี่เหมือนกินเนื้อแดดเดียวนะ มันทำได้เยอะมากนะที่พูดเนี่ย ที่นึกจะขายไอ้เนื้อเนื้อสไลด์เนี่ยเพราะว่าเป็นคนขี้เกียจปกติแล้วนะ หยิบมาแล้วก็มาทอดง่ายๆ basic ง่ายๆเลย แล้วก็อร่อยด้วย เพราะเราเราใช้เนื้อนอกที่เอามาให้กินอาหารไทยเพิ่ม มันก็ถึงอร่อยถูกปากคนไทยนะ วันนี้ขอบคุณเชฟโต้ที่มีเมนูมาฝากนะ ปกติเนี่ยของเงี้ยเขาไม่แบ่งกันนะสูตรนะ
ไม่แบ่งครับผมทำทานเองครับผม
<laughs> ขอบคุณเชฟโต้ที่ The Beef Master สำหรับสูตรวันนี้ อย่าลืมใครอยากกินของดีเนื้อสไลด์เราจินตนาการและทำได้เลยครับ